เอ่อตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศาลาธรรม ของวัดนะฮะซึ่งเป็นที่นั่งสมาธิของพุทธศาสนิกชน โดยมีพุทธรูป เรียกว่าหลวงพ่อ พุทธอมรา นะฮะมี รูปปั้นของหลวงพ่อชา อยู่ด้วย ซึ่งหลวงพ่อชาเนี่ย เก็บ เป็นพระสายป่าที่มีชาวตะวันตกไปเป็นศิษยานุศิษย์จำนวนมาก นะครับ ท่านความรู้ก็แค่ป สี่ สามารถสอนธรรมะให้ชาวตะวันตกมีเลื่อมใสในศาสนาพุทธจนเกิด วัด เหล่านี้ขึ้นมาในต่างประเทศมากมาย เช่นเยอรมันอังกฤษหรือแถวยุโรปต่างๆ มีสาขาของวัดหนองป่าพง จากที่อุบลราชธานีเราอ่ะ มาอยู่ที่นี่ โดยพระสายวัดป่าอย่างเช่นวัดนี้ก็พระอาจารย์สุเมโธ ได้มาก่อสร้างเอาไว้นะฮะ เออนับว่าเป็น เป็น สาขาหนึ่งของวัดหนองป่าพง